สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเสิร์ฟออเดอร์ผลไม้นะคะ ของคุณแม่พรที่เมตตาปิดร้านให้นะคะ
จ้าก่อน จ้าก่อน
จ้าก่อน
เร็ว
ขอบคุณคุณแม่พรและก็แม่ปริมมากค่ะ
เดี๋ยว หวานหวาน มาแล้ว
จ้าก่อน
ดีๆ ได้ดิ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ ที่เมตตา ผลไม้หวานหลังเลิกงานให้กับน้องช้างวันนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนานะคะ ทุกๆประการนะคะ วันนี้เลิกงานไวนะคะ ใบเฟิร์นก็ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ หลังเลิกงานนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลย ลมเย็นๆ มีอ้อย มีข้าวโพดแล้วก็มีแตงนะคะ ผลไม้หวานวันนี้นะคะ อร่อยไหมคะ อ้วน อ้วนทำไมตาเหลือกจังเลย อ้วนถ่ายท้องนะคะ อ้วนถ่ายพยาธิ2 วันแล้วนะคะ อ้วนถ่ายพยาธิออก2 วันแล้ว ซึมมา3 วันนะคะ เพิ่งมาถ่ายพยาธินะคะ เพราะว่ากินดินนะคะ ฝากแม่แม่ใจดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องพังประกายแก้วของเรานะคะ ในไลฟ์ต่อไปในคลิปต่อไปด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า แม่ขวัญมีออเดอร์วันละ15 ตะกร้านะคะ เพื่อเป็นทุนคะแนนต่อยอด ซื้อผลไม้และก็อาหารช้างนะคะ ฝากอุดหนุนน้องใบเฟิร์นด้วยนะคะ ฝากช่องพังประกายแก้วช่องเล็กๆของเรานะคะ กดติดตามให้กำลังใจนะคะ มารับชมไลฟ์ได้ตั้งแต่ 7 โมงเป็นต้นไปนะคะ แม่ขวัญเปิดไลฟ์ตั้งแต่ 7 โมงนะคะ เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ ร่วมสมทบค่าอาหารน้องได้นะคะ แม่ขวัญก็จะ จัดออเดอร์ให้น้องนะคะ ได้ทานหลังเลิกงานนะคะ หรือว่าแม่ๆอยากจะเข้ามาป้อนนะคะ ช่วงเช้าก่อนออกทำงานก็ 7 โมงนะคะ น้องจะไปทำงานตั้งแต่ 8 โมงนะคะ มีกะเข้างาน 8 โมงแล้วก็ 9 โมงนะคะ บางวันก็ได้เข้า 8 โมง บางวันก็ได้เข้า 9 โมงค่ะ สลับกันนะคะ คลิปนี้แม่ขวัญก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่พรสิริแล้วก็คุณแม่ปริมนะคะ ที่เมตตาปิดร้านผลไม้ในวันนี้นะคะ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ